แสดงวิธีหาผลลบ ห้าสิบหก ลบ สี่สิบแปด วิธีทำ บรรทัดแรก ตัวตั้ง ห้าสิบหก ตัวลบ สี่สิบแปด ทำการลบหลักหน่วย หก ลบ แปด ตัวตั้งเป็นหก ตัวลบเป็นแปด ยังทำการลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เหมือนกับมีเงินหกบาท จะไปซื้อขนมแปดบาทยังซื้อไม่ได้ ต้องไปขอยืมมาก่อน มีอยู่หก ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบหก มีอยู่หก ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบหก ทำการลบหลักหน่วย อ่ะ ห้า ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สี่ ทำการลบหลักหน่วย สิบหก ลบ แปด แปดแล้วนับให้ถึงสิบหก ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว แปดแล้วต่อไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เท่าไหร่คะ ได้แปด สิบหก ลบ แปด เหลือ แปด ทำการลบหลักสิบ สี่ ลบ สี่ มีเงินอยู่สี่บาท ไปซื้อขนมสี่บาท ก็จะเหลือ ศูนย์ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ สังเกตถ้าตัวตั้งกับตัวลบเท่ากัน หรือว่าเป็นจำนวนเดียวกัน ลบกันแล้วจะเหลือศูนย์ ถ้าศูนย์อยู่ทางซ้าย หรือว่าอยู่ทางด้านหน้า เวลาตอบเราจะไม่เขียนนะคะ เราก็จะตอบแค่ แปด ที่อยู่ในหลักหน่วย ห้าสิบหก ลบ สี่สิบแปด ตอบ แปด